ยูทูบเบอร์ดังกล่าวหาว่าจองกุก BTS แอบคบดาราสาวคนดัง เมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ อีจินโฮ อดีตนักข่าวบันเทิง และยูทูบเบอร์ชื่อดังของวงการบันเทิงเกาหลี ได้อัปโหลดวิดีโอใหม่ในช่องของเขา โดยกล่าวถึงความสัมพันธ์ในอดีตที่ถูกกล่าวหาระหว่างจองกุก BTS และอียูบี ซึ่งเป็นพี่สาวของคู่หมั้นอีซึงกิ อีจินโฮกล่าวว่าทั้งสองออกเดทกันจนถึงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา ผมตรวจสอบเรื่องนี้ตั้งแต่ สอง ปีที่แล้ว หลังจากการตรวจสอบข้อมูลแต่ละอย่างใกล้ชิดกันในเรื่องนี้ ได้รับการพิสูจน์แล้วว่าทั้งสองคนกำลังเดทกัน ยืนยันว่าทั้งสองคนออกเดทกันจนถึงปี สองพันยี่สิบเอ็ด ผ่านทางวงในที่รู้จักกันทั้งสองคนเป็นอย่างดี อย่างไรก็ตาม ผมไม่สามารถยืนยันได้ว่าพวกเขาจะออกเดทกันต่อหลังจากเดือนพฤษภาคมหรือไม่